มาใกล้ๆมาถวายทาน โอทนานัง ปอุตกังวรัง พุทธัสสะปูเชมะ ให้ข้าวยังไม่มีเลย
ไม่เป็นไร ยกมายกน้ำก่อน
เขาจะให้พระฉันผักอย่างเดียวค่ะ ขอปลาก่อนเดี๋ยวไปถวายที่เอาปลาให้เขาก่อน ปลาที่
โหตุ ตาโหตุยาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิต กุศล บุญกุศล นี้ ลูกหลานญาติมิตรบริวาร ผู้เคยร่วมงานทำถวาย ขอพระราชกุศล และเจ้ากรรมนายเวรเอวัง ขอท่านได้โปรดนี้เถิด
นะสาธุด้วยทุจ้าด้วย จ้าก่อนจ้า น่ารักมากเลยค่ะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ไม่เช็ดตานะ เดี๋ยวเข้าตา ไหนไอ้อุ่นทำรูปอะไรคะเนี่ย ไหนไอ้อุ่นได้หอยกี่ตัวแล้ว ไหนไอ้อุ่นหาหอยเจอยังโลก
เย็นไหมลูกเย็นเปล่า เดินมาเร็วเดินมาหาป้าบีเร็ว ไม่ลึกเนี่ยป้าบียืนอยู่แค่เนี้ย กระโดดสูงๆเย้หันหน้ามากระโดดอีก โดดอีกโดด เออ รอ 1 2 3 1ต่อเลย1ต่อเลย 1 2 3ครับใครจะชนะครับอ้วนผอมจอมซน อ้วนผอมจอมซนนะครับมีลุงพงนั่งเฝ้านะครับ หนึ่งสู้ๆเร็วๆ เริ่มมีการขี้โกงเกิดขึ้นนะครับเริ่มมีการเดิน <laughs> อ้าวหนึ่งชนะเฉย หนึ่งถึงก่อนดูเปล่าจริงๆเดี๋ยวป้าให้ดูคลิป แต่ว่าป้าให้น้องชนะเพราะว่าหนึ่งขี้โกงหนึ่งเดิน คนเฝ้าหลานนะคะ หนึ่งสู้ๆนะ
เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ ใช้ระยะเวลาการดำเนินการก่อสร้างก็2 ปีเศษ นะฮะ นะครับซึ่งมีทั้งหมด9โค้ง
มีหลายตัวอยู่นะแม่
สามตัว
คนหนึ่งหลับอีกคนหนึ่งเล่น